สวัสดีเจ้าหน้าที่ทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player เราอยู่กับรายการ Character Guide by Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับ Kapkan นะครับอีกแล้วนะฮะ เราจะมาต่อกันที่ part ที่สองนะครับกับด่านที่ผมได้เอ่อไปลองเล่นมานะฮะ เราไปต่อกับด่านที่สองกันเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยากจะทำเป็นสองด่านไหมเพราะว่าน่าจะนานเกินไปงั้นก็ไปทีละด่านเลยไหมงั้นก็ได้นะ ไม่มีใครคัดค้านอะไร โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ด่านของโอลิกอนหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ สักด่านนะผมจำไม่ได้ มาเราไปลอง set trap กันเลยดีกว่านะฮะ
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
โดยที่เราจะเริ่มจากข้างล่างนะฮะ ข้างล่างก็จะมี site ที่เป็นระเบิดก็คือห้องนี้กับห้องนี้นะครับ โดยที่การที่เราจะเซตข้างล่างให้มันน่าเล่นก็คือการที่เราเอ่อเดี๋ยวนะ ผมขอนึกตรงนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันยังออกไม่ได้ ห้องนี้ก็ได้นะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะเจาะมาจากนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ เขาอาจจะเดินมาตรงนี้โดยที่เขาเล็งตรงนี้ก่อน โดยที่ มันสังเกต
Down to ten seconds.
แล้วก็แปะตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหม
Five seconds and counting.
หนึ่งที่
Good work. Hostage location secure.
แล้วก็เวลาเขาเข้าจากทางนี้ใช่ไหม เนี่ย
Your location has been compromised.
ตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะมองเห็น แต่ถ้าใครมองไม่เห็นหรือว่าพวกแบบบ้าบุกก็วางตรงนี้ได้ เนี่ย
You have been spotted.
หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วก็ตรงเนี้ยวางได้ วางตรงนี้ เพราะว่าเขาจะเล็งกันตรงนี้ไง ไปซัดกับห้องนู้น แล้วก็ อืม ตรงนี้ก็คือฝั่งนี้เลยนะ เนี่ย มุมนี้เลย เนี่ย เนี่ย
You have been spotted by hostiles.
บึ้ม
Fall back.
ขาแตกเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ทางเข้าใช่ไหม เราก็วางนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย ไม่ก็ไม่ก็วางตรงนี้ก็ได้ เนี่ย มันจะเดินมา มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เนี่ย เดินมา ถ้ามันไม่สังเกตจริงๆนะ มันจะมาแล้วมันก็บึ้ม แล้วก็บึ้ม แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือการที่เราวางตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้ามันเล็งตรงเนี้ยมันจะเห็น มันจะยิงได้ แต่ถ้าไอ้พวกที่ลงมาจากบันไดอ่ะ มันจะเข้าทางนี้ ไม่ใช่มันก็เห็นเหมือนกันนี่หว่า เออ ช่างแม่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ก็วางนี้ได้เลย easy โอเค เราไปต่อกันชั้นสองดีกว่า สองหรือหนึ่งมาหนึ่งดิ โดยที่หนึ่งผมจะให้ตรงนี้นะครับ เป็นจุดของ signature ของด่านนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ มันจะบึ้มเข้ามาเลยนะครับ แบบเดินเข้ามาแล้วบึ้ม เนี่ย
You have been spotted.
มันจะเดินเข้ามาแล้วมันก็จะโบ๊ะแตกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวกที่จะเข้าเนียนตรงห้องนี้นะ มันก็จะโดนตรงนี้ก่อน เนี่ย มันจะเดินมาแล้วมันก็จะดึมปึ้มหนึ่งที วางอันนึงก็ได้นะ เพราะว่ามันจะกระจายไปโดนหน้าแล้ว โดนตรงนี้แล้วก็ลบไปห้าสิบ เจ็บอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงนี้เลย นี่ มุมอับสายตาเลยเนี่ย เดินมาแล้วก็บึ้ม สองอันก็ได้ตรงเนี้ย วางไว้สองอัน แต่ถ้ามันจะเดินเข้าห้องมาก็ผมไม่มั่นใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ก็อาจตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะวางได้ แล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยหน้าวางเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ส่วนใหญ่มันจะคนมันเขาไม่ค่อยเห็นนะ มันจะมองกล้องก่อน มันจะมองกล้อง ข้างล่างมันจะไม่ค่อยมอง ถ้ามันไม่มองจริงอะนะ แล้วก็พวกที่ชอบเดินมาเนี้ยแม่งจะไม่เห็น เห็นปะ มันจะเนียนกับไม้เนี่ย มันเดินมามันก็บึ้ม สองอันก็ได้ตรงเนี้ย วางสักสองอัน แล้วก็ไอประตูเนี้ยวางตรงนี้อันหนึ่ง ถ้าคนมาจากข้างล่างนะ ถ้ามาจากตรงนี้ก็วางตรงนี้ โอเค อันนี้ก็นี่เลยฮะ แปะหนึ่งที เพราะว่าเวลามันเจาะใช่ไหม มันจะเดินมาซ้ายขวา มันก็จะมาตรงนี้โดนหนึ่งที ตรงนี้โดนตรงนี้อีกหนึ่งที โอเค ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ย หนึ่งที หนึ่งที อืม ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย เวลาคนมาจากไอ้ห้อง ห้องกาลาดอ่ะ มันจะเดินมาทางนี้ใช่ป่ะ แล้วมันก็จะยิงกล้อง มันก็จะเหยียบนี่หนึ่งที ไม่ก็วางคู่ก็ได้เนี่ย วางคู่ก็ได้นะจริงๆอ่ะ อันนี้ก็วางนี่เลยเนี่ย เนี่ย เดินเข้ามา แปะ เจ็บ โอเค ชั้นสอง ก็คือ เดี๋ยวเขาดูก่อน ถ้าเข้าทางนี้ใช่ไหม มันเข้ามาทางนี้เราก็วางตรงนี้ได้ เนี่ย เพราะว่าถ้ามันไซส์ไม่อยู่เนี้ยเขาต้องวิ่งมาอย่างงี้เว้ยเขาจะวิ่งมาบุ๊บบุ๊บบุ๊บเล็งนี่ก่อนเล็งนี่เล็งนี่ เหยียบตูมหาย ถ้าเล็งนี่ผมขอดูก่อน มันก็ได้นะ แต่มันจะยิงก่อนนะเพราะว่าเผื่อบางคนมันเดินมานี้ไงแล้วมันก็มองประตูแต่ถ้ามันไม้เนียนมันก็นั่นแหละ แต่ถ้าแนะนำผมขอให้เป็นแบบอีลิท ขับขันดีกว่านะ หมายถึงระเบิดอ่ะมันจะเนียนกระฉากมากๆส่วนทางเข้าไซต์ห้องนี้ใช่ไหมก็คือตรงนี้นี่เลย ไม่ก็ถ้ามันมาจากนี่เราก็วางนี่ก็ได้ แต่ก็นั่นแหละอยู่ที่คนเล่น <laughs> อันนี้ก็นี่ได้เนี่ย ขึ้นบันไดมา
Your location has been compromised.
เหยียบอันหนึ่งตรงนี้ เพราะว่ามันจะเล็งตรงนี้ก่อนไงมันจะชอบมีคนมานั่งตรงนี้มันก็จะยิงได้
You have been spotted.
เราก็เล็งนี่เห็นปะ ได้ แล้วก็ประตูอันหนึ่ง เหยียบ พอเข้านี่ปุ๊บก็เหยียบอีกอันหนึ่งตูม โอเคแล้วก็ตรงนี้ คือตรงนี้เลยนี่ เนี่ยเดินเข้ามาตูมเรียบร้อย บิงโก เพราะตอนนี้ก็เล่นได้นะนี่ไงมุมตรงนี้เลยเนี่ย เพราะว่าข้างนอกมันเป็นระเบียง เห็นปะ
You have been spotted by hostiles.
เวลามันเดินเข้ามามันจะเห็นตรงนี้ก่อนแต่ถ้าวางเนี้ยเรามันจะไม่เห็นมันก็จะเหยียบตุ่มสองอันก็ได้ตรงเนี้ย
Fall back.
แล้วก็ข้างหน้านี่อันหนึ่งถ้ามันเข้าทางนี้นะถ้ามันจะวิ่งเข้ามาห้องนี้ก็วางนี้ โอเค ส่วนตรงนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นมุมเปิดมันจะมองเห็นง่าย ไม่ก็พวกที่แม่งไม่ชอบสังเกตจริงๆอาจจะโดนเนี่ยวางนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยวางสลับไปเลยเนี่ยอย่างน้อยอ่ะสักฝั่งหนึ่งต้องโดนอ่ะโดนไม่ตรงนี้ก็วิ่งมานี้ก็โดน ส่วนห้องนี้ก็อืมดูก่อน อ่ะนี่ก็ได้ เนี่ยเวลาเขาเจาะเข้ามาใช่ป่ะเขาจะเดินมาก่อนเว้ยแล้วเขาจะมองข้างหน้า มองมองมอง แล้วก็มองนี้พีคแล้วก็ โป๊ะบางนี้แต่มันจะไม่มองข้างขาไง คือวิสัยทัศน์การมองคนมันจะมองแต่ข้างหน้าก่อนใช่ปะล่ะเวลาห้องมันโล่งๆอ่ะ แล้วก็ติดได้ติดตรงนี้เพิ่มอีกได้นะ ถ้าคนเข้าห้องก็เนี่ย ซ้ายถ้าวิ่งมาจากนี่ก็ ซ้าย ซ้ายใครวะแป๊บหนึ่งช่างมาแล้วกัน ส่วนต่อไปชั้นสุดท้ายนะครับก็ได้เลยตรงนี้คือตรงนี้เลย เนี่ย
Your location has been compromised.
เวลามันเดินเข้ามามันก็จะเหยียบหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะ วางขวานี่ได้เลย เนี่ย นี่
You have been spotted.
มันจะบึ้ม หนึ่งที โอเค แล้วก็เอ่อตรงนี้นะครับ เวลาที่คนเขาจะเดินขึ้นบันไดมาใช่ปะ เขาจะเคลียร์มิวก่อนเว้ย มิวอ่ะมันชอบวางตรงนี้ส่วนใหญ่ มันจะยิง โดยที่มันจะไม่สนใจตรงนี้เว้ย เพราะตรงนี้แม่งจะมีคนยืนอยู่นี้ มันจะไม่ค่อยยิงเท่าไหร่หรอก ก็วางไปได้เลยเนี่ย บึ้ม หรือว่าถ้าสมมติว่าไอ้เชี่ยเนี่ยมันมีแบบคนวิ่งมานี้ใช่ปะมันจะเข้าทางนี้เว้ย เพราะว่าตรงนั้นมันยิงกันอยู่ใช่ปะ มันจะวิ่งเนียนมา มันต้องมองนี้ก่อน มันจะไม่มองนู้น ใช่ป่ะ เพราะว่ามันมันต้องโฟกัสตรงนี้ก่อน ก็เล็งอย่างนี้ใช่ไหมมันจะแบบว่าแบบอารมณ์แบบเล็งพีคอย่างเงี้ย ดูว่าแบบไอ้เหี้ยมีคนจะตามกูปะหรือเปล่าวะ มันก็จะโดนตูม คือจริงๆอ่ะคนมันจะเดินมาก่อนนะเว้ย ค่อยจะเล็งครับขันแถบแล้วยิงไม่ทันอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ใช่ป่ะ เวลาขึ้นบันไดมา คุณก็ติดนี่เลย เวลาแบบพวกน็อกพวกตัวเหี้ยอะไรแบบเดินเบาๆมาอย่างเงี้ย ตูมเรียบร้อย ก็ถ้ามาตรงนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ก็วางนี่ วางทางนี้นะ นี่ ตรงนี้ เห็นป่ะ โดน ส่วนนี่ถ้าจะเข้าห้องนี่มันจะยิงมิ้วก่อน ยิงเหมือนเดิม แล้วก็แปะนี่ แปะหนึ่งที ถ้ามาจากทางนู้นจะเข้าห้องก็แปะตรงนี้หนึ่งที แต่เราจะเดาอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะเข้าทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นไกด์ไว้ก่อน เผื่อเอาไปเซตจุดได้ ส่วนตรงนี้ก็ง่ายๆ เดินมาเล็งตรงนี้มันจะมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นไง เวลาแบบ คนมันจะมองมาอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ย พวกแบบ scope ไกลเขาจะมานั่งตรงนี้ ก็จะเล็งยิงรอ peek แล้วก็ยิงนี่ ผมแนะนำว่ามันคือตรงนี้ดีกว่า นี่ มันจะเห็น มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันจะเล็งตรงนู้นก่อน ติดสองอันก็ได้ตรงเนี้ย โอเค น่าจะหมดแล้วนะ งั้นก็ ผมขอฝากด่านนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเจอกันด่านหน้ากับ Character Guide Kapkan by Toxic Pro Player นะครับ สำหรับ part นี้ก็ อ่า ผมจบไว้แค่ด่านนี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับด่าน เอ่อ Hostage Hereford Base นะครับ ก็แล้วเจอกัน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบุย แล้วเจอกันจ้า